สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการ จัดการกับข้อมูลนะ โดยเฉพาะข้อมูลตัวนี้นะครับ มันจะเห็นว่ามีคอลัมน์ D เนี่ยมันจะมี ส่วนที่จำนวนที่เคยได้นะ อันนี้คือบัลลงดอร์นะของ นักเตะนะครับ ที่เคยได้บัลลงดอร์นะครับ ก็จะมี ตัวเลขที่ได้กับไม่ได้ทีเนี้ยปกติถ้าเวลาเราต้องการที่จะ เลือกข้อมูลเราก็จะไปที่ Data แล้วก็ไปฟิลเตอร์ถูกไหม เราก็จะไปเลือก เอา0 select เนี่ยเอา0 เอา0ออก มันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมเอ๊ะแต่ถ้าเราต้องการที่จะลบข้อมูลออกไปเลยนะครับอันนี้ขอเคลียร์ก่อนนะครับลบข้อมูลออกไปเลยที่มันเป็นเลข0เนี่ยนะครับก็จะมีวิธีจัดการอยู่นะครับในตัวนี้เนาะ ก็คือการจัดการนะครับข้อมูล แล้วก็ ใช้ query นะครับ นี่ ในการจัดนะครับ query and connection นี่ครับ เราใช้ from rank นี่ มีหัวโอเค มี change filter อ๋อต้องเอา filter ออกก่อนนี่ มา filter ออกก่อน แล้วก็ from โอเค นะครับ จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา หน้าข้อมูลนะครับ แล้วก็ นะครับ remove row เนาะ remove row นะครับ remove bottom นะครับ bottom row number of row keep row นะครับนี่คือ delete เรา keep row นะ keep rank นะครับ rank of row แล้วก็ rank ตั้งแต่อะไรครับ A1 first row A row 1นะครับถึง row 30นะครับโอเค ถึง row 15โอ้โทษ Keep row keep range นะครับ1ถึง17 17 17 1ถึง17พอ โอเคนะ ผมก็จะตัดข้อมูลนะครับให้นะครับเสร็จแล้วเราก็ save close and load นะครับ มันก็จะมีนะครับขึ้นมาชีตหนึ่งเห็นปะ นะครับเป็น table นี่ชีตเก่าของเราเนาะ table นี่เราขยับ นี่ก็คือแอร์มันก็จะเลือกอันนี้เป็นการเลือกข้อมูลนะครับ โอเคเนาะ ครับก็จะมีข้อมูลเนี่ยฮะมันจะขึ้นด้านข้างนะครับตามนี้ที่เราต้องการนะครับ เราก็สามารถ edit นะ edit แก้ไขได้นะครับ edit ต่อนะครับ edit ต่อ ขวาแล้วก็ edit คราวนี้เราจะ เลือกนะครับเฉพาะ row ที่เราต้องการนะครับ ไปที่ transform นะ transform แก้ไขนะครับ เราสามารถมีคำสั่งอีกเยอะแยะเลยนะครับ ที่ให้ได้ใช้เดี๋ยวจะมาสอนกันต่อนะครับ ในส่วนของการใช้ Power Query นะครับ